เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องรักโลกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนให้ความสนใจเป็นเหมือน megatrend ทำสินค้ายังไงให้ยังรักโลกตอบโจทย์คนได้มากขึ้นด้วย อันอื่นอาจจะหาตังค์ได้ดีกว่านี้ ตอนนั้นรองเท้าขวดพลาสติกถ้าพูดขึ้นมาปุ๊บทำได้ด้วยหรออะไรแต่ตอนนี้ตัวเลือกที่เป็นลักษณะนี้ก็มากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นการแข่งขันก็สูงขึ้น
เราสองคนอะ aware เรื่องโลกร้อนอะไรเงี้ยพอเราทำธุรกิจอะครับเราเลยกลายเป็นเหมือนรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ จริงๆเราคุยกันแล้วเราตกผลึกมาเป็น 3 อัน sustainability ก่อนเลย 2 ก็คือ functionality ก็คือเรื่องของการใช้งาน เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของ simple design คืออยากให้ใส่ได้ทุกวัน แล้วก็พอ 3 สิ่งนี้ครับตกผลึกมาแล้ว มันก็เกิดมาเป็น tagline ต่อไปก็คือ for people คือ function ก็คือการใช้งานเนาะ for the planet ก็คือ sustainability
วัสดุที่เราเลือกใช้อันหลักนะครับคือตัวผ้าใบที่ทำจากขวดพลาสติกรีไซเคิลเราอยากให้มันนุ่มด้วยเราเลยคิดค้นขึ้นมาว่าเฮ้ยยางพาราในประเทศไทยเนี่ยจริงๆมันดีนะครับเราก็เลยลองเอารีไซเคิลนะครับที่เหลือจากการผลิตเตียงเนี่ยนำมาใช้เป็นแผ่นรองของเรา
พอเราได้ Product มาแล้ว แล้วเราก็ไปหา Target เราเลย ให้เขาลองเลย แล้วก็ดูว่าเขาจะซื้อไหม เหมือนทำ Market Research อะครับ โดยการไปออกบูธคือเป็นเหมือนกลยุทธ์เริ่มต้นของเราเนาะ คอนเซปต์รักโลกเรามันแรงเนาะ เราก็ไปหางานที่เป็นงาน green เป็น Target แรกที่เราเห็นอย่างชัดเจน คือเราพยายามทำ Organic Content นะครับ รองเท้าที่ดีในความคิดของเราอ่ะ มันเป็นรองเท้าแบบไหน ก็อันนั้นก็เป็น Organic Content ที่ค่อนข้างได้รับผลตอบรับที่ดีครับ2 ปีแรกเราก็ผลิตไม่ทันขาย เนื่องจากเราเป็นรองเท้า handmade กำลังผลิตเราก็ไม่ได้เยอะด้วย บวกกับออเดอร์ที่เข้ามามีหลากหลายไซส์มันก็จะเป็นช่วง peak ของเราครับ มันเกิดเป็น alert ว่าเราต้องแก้ปัญหายังไง กับออเดอร์ที่มีอยู่ในมือ เราควรจะ pre-order ไหม เราควรจะสต็อกเยอะขึ้นไหม ก็ค่อยๆ ปรับไปครับ
แต่เรามองว่าทั้งหมดนี้เป็น good problem ดีแล้วที่มันเกิดขึ้นเราจะได้แก้แล้วก็มีเฮ้ยมันมีสัญญาณว่ามันมีคนสนใจจริงๆก็จะมีแบรนด์อื่นที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็เริ่มชูเรื่องนี้มากขึ้นซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่ดีกับตลาดคือมันมี competition เข้ามาทุกคนก็จะเริ่มพยายามที่จะ innovate value อะไรที่จะเพิ่มให้ลูกค้าได้อีกเรามองว่าตัวรองเท้าเราทำมาแบบ minimal แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าบางคนเขาอยากใส่สีสันเข้าไปในการแต่งตัวของเขาเนี่ยถุงเท้าเองก็ช่วยได้เพื่อให้การแต่งตัวมันสนุกขึ้นได้เป็นถุงเท้าที่ทำจากใยไผ่ก็คือใยไผ่เนี่ยใช้ทรัพยากรน้อยกว่าในการเติบโตแล้วก็มีคุณสมบัติที่ช่วยลดกลิ่นลดแบคทีเรียแล้วก็นุ่มด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยตอบโจทย์กับตัวสินค้าของเราด้วย มันอาจจะมีความโชคดีด้วยที่เราอาจจะมาแรกๆที่แบบแล้วเราก็ชูเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเลยคนก็เลยยังจำเราได้อยู่ว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ associate brand เรากับ สิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะอย่างที่2ก็คือผมว่าเรื่องของ message ที่เราต้องการจะสื่อออกไปคือช่วงแรกๆเราก็จะทำ message ค่อนข้าง simple มากว่า รองเท้าจากขวดพลาสติกรีไซเคิลคือพอรองเท้าขวดพลาสติกรีไซเคิลมันเข้าใจง่ายมันก็จะ associate กับเรื่องแบรนด์กับตัวสิ่งแวดล้อมได้ง่ายมากๆแล้วก็จะมีเหมือนกับคอนเทนต์ต่างๆที่อธิบายมากขึ้นว่าเฮ้ยมันดียังไงหรือว่าแบบอะไรที่เราใช้ในแบรนด์เรามันรักโลกขึ้นได้ยังไงคือเรา collab ร่วมกับเขามีทั้งดาราและ influ ซึ่งเราก็พยายามผสมกลุ่มคนที่มีบุคลิกแตกต่างกันไปซึ่งเราก็ต้องเริ่มจากบุคลิกที่ใกล้เคียงกับกลุ่มแรกของลูกค้าเราก่อนก็คือเรื่องของคนที่มีความสนใจเรื่องของรักโลกหลังๆมานี้เราพยายามจะจับหลายๆกลุ่มมากขึ้นนะครับ พอเราเห็นคนที่ใส่รองเท้าของเราตรงนี้ก็เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆ
ลูกค้าซื้อเราเพราะเราแบกอะไรมาที่3ข้อที่กล่าวไว้ตอนแรกครับเราก็ยังจริงใจแล้วก็ยึดถือมันเป็นหลักสำคัญ
เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องรักโลกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนให้ความสนใจอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าน่าจะให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆมันเป็นเหมือน megatrend มันก็ต้องพยายามทำต่อไปทำให้ดีขึ้นการทำสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องรักโลกเนี่ยยังไงมันก็ relevant อยู่เสมอเรามองว่าเราอยากพัฒนาสินค้าให้ดีขึ้นในรูปแบบที่มากขึ้นเพื่อตอบโจทย์คนได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นส่วนของที่เป็นเรื่องของ process เราจะทำยังไงให้มันรักโลกได้มากขึ้นลด waste ได้มากขึ้นสุดท้ายจะเป็นเรื่องของตัว people ที่เรามองไม่ว่าจะแบบชวนให้คน aware กับโลกมากขึ้นเหมือนกับมี impact ที่ดีต่อ community ที่เป็น supplier ของเรา resource ที่อยู่ในประเทศไทยถ้าเกิดว่าเราโตได้มากกว่านี้เม็ดเงินมันก็จะช่วยเข้ามาพัฒนาสิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้นด้วย
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ